การ์ตูนไทย คลาสสิก ผีหูขาด เขียนโดยสรเดช ชาตรี ตะวันสายโด่งแล้วณคฤหาสน์ปีกไม้หลังคามุงแฝกของนักวาดการ์ตูนผู้ยิ่งแย่ นามว่าเดสรพัง เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ มันหากินมักง่ายเกินไป เนื้อเรื่องการ์ตูนที่ดีเนี่ยมันต้องสนุกมีที่มาที่ไปสิ ยิ่งถ้าจบแบบหักมุมได้เนี่ยยิ่งสุดยอด ถ้าเขียนซ้ำๆซากๆมันก็เหมือนประจานตัวเองเป็นคนมันต้องมีสมองบ้างไม่ใช่มีหัวไว้หูติดอย่างเดียวดังนั้นมันก็ต้องคิดบ้างคิดคิดคิด เฮ้ยังไงดีวะ คิดคิด
มัวแต่ชักช้าอืดอาดอยู่นั่นแหละเพราะนักเขียนใหญ่
เฮ้ย
5 วันแล้วนะยังไม่ได้เริ่มอะไรเลยชาตินี้คิดจะมีเงินมีทองกับเขาไหมเนี่ยฮะ
ฮะบ่นซ้ำซากอีกแล้ว
เบื่อเบื่อเว้ยเบื่อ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 เซ็ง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 
โอ้ดูมันแล้วนั่นจะไปไหนอ่ะ
ก็ไปหาขุดเผือกขุดมันเอาไว้ให้กินนะสิข้าวสารใกล้จะหมดแล้วนะเว้ย ชาติก่อนกูไปทำกรรมอะไรวะเนี่ยเว้ย
คิดต่อคิด คิด คิด หนีไม่รอดหรอกมึงตายแน่ เฮีย นั่นไอ้กึมไอ้เสือมีเรื่องอะไรกันน่ะ มึงเสร็จกูละเฮ้ยแก หูกู ไอ้เสือหยุดมาเรื่องอะไรกันวะหยุดนะเว้ยเฮ้ยไหวเว้ยอ่านเร็ว หูกู พี่เดช่วยฉันด้วย ฮะ ทำใจดีๆไว้กึมเฮ้ย ทำไมมันถึงทำกันถึงขนาดนี้วะ พี่จะพาไปโรงพยาบาลอ้าวเฮ้ย ชักกระตุก หู เฮ้ยกึมเฮ้ยถึงกับตายเลยเหรอวะเฮ้ยกึมเว้ยกึมเฮ้ย พี่เด พี่เด เฮ้ย นั่นใครวะฉันเองพี่ สรกึมไอ้กึม ผี มึงหลอกกูไอ้ขี้ ไปเป็นเพื่อน ฉันหน่อยพี่ ไปไหนอะไปหักคอไอ้เสือ ก็ไปหารฮะ อย่าเลยให้มันติดคุกดีกว่าพี่จะเป็นพยานให้อยู่แล้ว ไม่ มันไม่หายแค้น พี่ก็ดูหูฉันสิ เลือดต้องล้างด้วยเลือด ผีหูขาด ไม่ใช่ผีหัวขาด รู้ถึงไหนก็อายถึงนั่น ฉันต้องล้างอาย ไปกับฉันนะพี่นะ เอา ผมไปก็ไป ถามหน่อย มันแค้นอะไรเองวะกึม เรื่องผู้หญิงเนี่ยพี่ โอ้ผู้หญิงอีกแล้วทำไมวะทำไมลูกผู้ชายมันต้องเอาชีวิตเข้าแลกเพราะผู้หญิงคนเดียววะ มันคุ้มค่ามันดีเลิศตรงไหนวะผู้หญิงอะ พี่เดชก็มีเมีย พี่ก็รู้นี่ ว่าผู้หญิงเนี่ยมันมีดีตรงไหน ก็เฮ้ยอย่าทะลึ่งนะพี่ไม่ยอมตายเพราะผู้หญิงคนเดียวหรอกโว้ยสตรีคือศัตรูไม่เคยได้ยินเหรอไอ้ผีกึมอันว่าช้างสารงูเห่าข้าเก่าเมียรักท่านไม่ให้ไว้วางใจไม่เคยได้ยินเหรอ สมบัติสำนวนจริงๆนักเขียนไส้กิ่ว เฮ้ยเรื่องของกูไอ้ผีหูกุด ถึงแล้วพี่ กูมาทำไมวะเนี่ย มันไปอยู่ไหนนะ นั่นไงเจอแล้วพวกมัน จะเอาจริงๆเลยวะกึม ถ้าฆ่ามันน่ะเราจะยิ่งมีบาปหนักนะ พี่ว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกฎหมายดีกว่านะเชื่อพี่สิ พอมันรวย มันต้องวิ่งเต้นล้มคดีแน่พี่เด็กก็รู้ เลือด ต้องเอาเลือดล้างถึงจะสะใจ เอ้ยพ่อกูบอกแล้ว แกจะใช้เงินปิดปากไอ้นักเขียนไส้แห้งนั่นให้มันกลับคำให้การ <laughs> ไอ้นี่นะมันจนแทบไม่มีเงินตัดผม <laughs> ใช้เงินสัก 3,000 ก็รูดซิปปากมันได้แล้ว <laughs> เห็นด้วย แม่งดูถูกกูลุยมาเลยกึม มึงตาย อะไรกันเฮ้ย ทำไม ทำอะไรมันไม่ได้เฮ้ย มันมีของดีหรือยังไงวะเฮ้ย ทำไมวะเฮ้ย เฮ้ยทำไมอะอะไรของมันวะ ทำไม ถึงทำอะไรมันไม่ได้อะ เฮ้ยทำใจซะเถอะกึม ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะพี่เด ก็เองเป็นเพียงวิญญาณละมั้งกึมวิญญาณมันว่างเปล่าจับต้องไม่ได้ไม่มีแรงไม่มีกำลังก็คงทำนองนั่นแหละอ้าวแล้วที่เห็นในหนังล่ะ ในการ์ตูนที่พี่เขียนด้วย หักคอเลยนะ ทำไมอ่ะอ๋อ ก็นั่นมันหนังมันแค่การ์ตูน <laughs> ก็จินตนาการไปเรื่อย แล้วถ้าอย่างนั้นจะล้างแค้นได้ยังไง ฉันไม่ยอมหรอก เฮ้ยคนทำชั่ว มันต้องได้รับผลกรรมสิ เลิกอาฆาตจองเวรซะเถอะวิญญาณเราจะได้เป็นสุขนะเชื่อพี่สิเฮ้ยไอเสือไอหานเฮ้ยมึงเหรอ กูรอวันนี้มานานวันที่มึงมีเรื่องกับคนอื่นไอ้ชัย เห็นไหมกึมมันแพ้ภัยตัวเอง คนมันทำกับคนอื่นไว้เยอะไงเฮ้ยมีคนเห็น ตายแน่มึง เฮ้ย อย่าอย่า อย่ายิงอย่ายิง
เอาแต่นอนอย่างเงี้ยอดตายแน่ๆ
อ้าว กูฝัน ขนาดฝันก็ยังทำงานเลยกู
ไอ้ขี้โม้ไอ้ขี้คุยเอ้ย
ช้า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 อย่าอย่าอย่า พูดดีๆนะเดี๋ยวของขึ้นจะลำบากนะ เดี๋ยวหูขาดเลยนะ ผีหูขาดว่า สำเร็จแล้วโว้ย ขอบพระคุณที่รับชมรับฟังช่องการ์ตูนไทยคลาสสิกฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องใหม่ๆขอบคุณครับ